ครับก็กลับมาในช่วงที่สองนะครับ ตอนแรกท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคงติดตามเราทันนะว่า ไอ้ของที่มันบูดเน่าแล้วก็ใช้สารฟอร์มาลีนหรือ Formaldehyde ใส่เข้าไปมันก็เลยทำให้สารพวกนั้นไม่บูดไม่เน่า มันดีไม่บูดไม่เน่าแต่ว่ามันเป็นอันตรายกับผู้บริโภค
ใช่ครับ
โดยเฉพาะด้านทางการเกษตร เอาละครับในฐานะที่ อาจารย์เป็น นักเคมีนะครับคิดว่าอาจารย์จะมีทางช่วยเหลือ นะผู้บริโภคนะครับให้ปลอดจากสาร ทางด้านฟอร์มาลินและ Formaldehyde เนี่ยนะครับ อาจารย์จะ แนะนำยังไงหรืออาจารย์จะผลิต คู่มือหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะมา ใช้ในการพิสูจน์
ครับ
ว่าเหล่านี้เป็นอันตรายอย่าซื้อนะและหรือไม่ก็จะได้นำไปให้กับผู้ที่ประกอบกิจการค้า ว่าถ้าว่าผลิตภัณฑ์ของท่านออกมาอย่างนี้เนี่ยท่านไม่ควรที่จะออกไปจำหน่าย
ครับ ครับ
เชิญอาจารย์
ครับ
อธิบายได้ว่าอาจารย์ได้ คิดค้นอะไรขึ้นมาบ้างครับ
ครับอันนี้เป็นครั้งแรกของโลกที่แลบวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะได้แสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้ความรู้ทางเคมีนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
จากความรู้พื้นฐานของเคมีของสารประกอบ
ครับ
Formaldehyde เนี่ยนะครับเราสามารถทำให้มันเปลี่ยนสีได้
ครับ
แต่ที่จุดที่สำคัญก็คือว่าเมื่อผู้บริโภคจะเอาไปใช้มีส่วนสำคัญสองประเด็นที่เราตั้งโจทย์วิจัยไว้ก็คือว่า
ครับ
มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเห็นสีโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มัน วิวิสมาหลายหรือแพงๆ
อ่า ครับครับ
อุปกรณ์ที่ดีที่สุดก็คือตาเรานั่นแหละเราเห็นสีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเห็นสีดู ตัดสินใจเองได้เลยแล้วสีที่เราใช้ก็คือสีแดง
ครับ
ถ้าเกิดเห็นสีแดงเข้มมากขึ้นเท่าไหร่ก็แสดงว่าต้องระวังให้เป็นอันตรายแล้วผมจะแสดงให้ อาจารย์ปรัชญา
ครับ
ได้เห็นนะฮะว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าจะต้องเกิดปฏิกิริยาด้วยความรวดเร็ว
ครับ ครับ
ใน
อาจารย์อธิบายด้วยว่าวัตถุดิบของอาจารย์อยู่ในนี้มันคืออะไร
ได้ครับด้วยความยินดีอันสารละลายใสไม่มีสีเนี่ยนะฮะ
นะครับ
ใช้เสื้อผมเนี่ยนะฮะเป็นสีดำเนี่ยก็เห็นชัดเลยนะว่ามันใส
มองจากสาย
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราออกแบบสังเคราะห์แล้วก็ทดสอบมาเรียบร้อย
ครับ
ที่มันจะไม่เปลี่ยนสีเมื่อมีใน Formaldehyde ในความเข้มข้นธรรมชาติแต่ผมกำลังจะใส่เข้าไปในสภาวะที่เหมือนที่เลียนแบบว่าผู้ประกอบการที่ไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยจะเติมเข้าไปนะฮะเดี๋ยวก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนสีของมันเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนและ
ครับ ครับ อ่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่าง ด้วยความรวดเร็วผมใส่ไปประมาณ 3-4 หยดเพื่อให้
ครับ อ่า
เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนผมยังพูดไม่ทันจบไม่ถึง10วินาทีอาจารย์ก็จะเห็นว่าจากสารละลายใสไม่มีสีเนี่ยกลายเป็นสีชมพูนะครับชมพูก็คือแดงอ่อนนะครับยิ่งเข้มมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูนะฮะด้านล่างก็จะสีเข้มกว่านะครับ
สีใสเป็นสีชมพูไปแล้วฮะสีชมพู ครับ อืม
ผู้บริโภคใช้ได้เลย แบบนี้
อืม
สะดวกรวดเร็วผมแสดงให้ดูต่อไปนะครับอาจารย์อันนี้เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนสีด้วยความรวดเร็วแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับ
เราผลิตมาในหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้พร้อมใช้นะฮะ
อืม
อันนี้ผมจะเอาอันต่อไปให้อาจารย์ดูผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดเจนไหมแต่ว่าครั้งหนึ่งที่เราเคยออกไปออกตลาดไปแล้วก็ทดสอบว่า ใน ถั่วงอกนะครับผมเอาถั่วงอกมาให้ดูนะครับ
อาจารย์เอาถั่วงอกมาแล้วนะ ถั่วงอกมานี่เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร
ครับครับครับ
ทีนี้เราจะกินถั่วงอก
มี
กรอบหรือไม่กรอบอร่อยหรือไม่อร่อย
ครับ ครับ
เอ่อ
กรอบเลยฮะกรอบอาจารย์ลองชิมไหมฮะ
กรอบแล้วนะ ก็ยังไม่ชิม
ไม่ชิมนะฮะผมอันนี้อย่าชิมครับเพราะว่าอันนี้เหมือนเดิมนะครับ
อ่า อืม อ่า
แล้วก็ผมเปิดออกมานะครับ
เอาถั่วงอกใส่เข้าไปแล้ว
ผมเอาถั่วงอกหักนะครับมันชื้นอยู่ข้างใน
นะครับ ใส่เข้าไปใน
นะครับ
หลอดแก้วที่มีน้ำยาใสๆ
ครับ ครับ
นะครับ เอาละ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดเจนหรือไม่นะฮะแต่อาจต้องใช้แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันจะอยู่ข้างในนะครับและอาจจะใช้เวลาพอสมควรกว่าน้ำยาจะเข้าไปข้างใน
นะ อืม เอาละเอาละเอาละ
นะครับแต่นี้ก็เป็นแสดงให้เห็นว่ามันสามารถจะตรวจสอบได้อย่างง่ายๆนะครับเป็น
เอาสมมติว่าเกิดไม่เปลี่ยนสีก็แสดงว่าถั่วงอกบริสุทธิ์
ทานได้แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนสี
สีแสดงว่าถั่วงอกนั้นมีสารฟอร์มาลดีไฮด์
Formaldehyde
ติดอยู่นะ
สารฟอกสีตัวอื่นๆที่อาจจะเป็นสารพวกไทโอซัลเฟตหรือเรียกว่าไฮโดรซัลไฟต์พวกนี้
อืม อืม
เราทดสอบว่ามันไม่เปลี่ยนสีกับสารที่เราใช้ทดสอบ
นะ
นะครับอาจใช้เวลาสักครู่หนึ่งแต่เดี๋ยวสักครู่อาจจะเห็นนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือว่าอันนี้คือผักกาดขาว
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้คือผักกาดขาว
อ่า
นะครับ แล้วอีกวิธีการทดสอบอีกแบบหนึ่งก็คือว่าใช้สเปรย์แบบนี้ นะครับ
สเปรย์เข้าไป
สเปรย์เข้าไปสเปรย์ที่ข้างในนี้ก็คือมีความเป็นพิษต่ำมาก
อ่า ครับ
เราทดสอบแล้วไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ปกติเลยหมายความว่าฉีดปุ๊บล้างน้ำออกไปก็สามารถที่จะบริโภคต่อได้
อืม ครับ ไอตัวสเปรย์นี่มันตัว Formaldehyde ไหม
ไม่มี Formaldehyde
ไม่มีนะ
อันนี้คือถ้ามีฟอร์มาลดีไฮด์อยู่ในนี้
แต่ Formaldehyde มันอยู่ที่ผักแล้ว
นะครับอันนี้คือน้ำยาที่ใช้ทดสอบนะครับไม่ต้องเข้าไปในห้องแลบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่
เราสงสัยว่าผักตัวนี้จะมี Formaldehyde ที่เขาแช่อยู่แต่น้ำยาของเราเนี่ยจะไป
ถูกต้องครับอาจารย์ปรัชญา ครับ
พิสูจน์ว่าแต่สีแดงมาเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้เจ้าผักตัวนี้คือชุบได้
ครับ ครับ
Formaldehyde แล้วอ้าวนะครับ
ต้องระวังนะแล้วลองดูนะฮะผมสเปรย์ไป
ครับ
นะฮะ 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับ
อ้าวแดงแล้ว
ถ้าเกิดกล้อง
แดงชัดเลย
นะครับอาจารย์ก็เห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน
อืม
นะครับ
ครับเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าครับอาจารย์
วิเคราะห์ให้ผมให้ท่านผู้ชมว่าไอ้ผักตัวเนี้ยนะครับที่อาจารย์ได้หยิบมาตรงเนี้ย
ครับ ครับ
มันมีสารฟอร์มาลดีไฮด์
มี Formaldehyde
ดูสันนิษฐานว่าเขาจะชุบหรือจะฉีดเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับสมมุติว่าอันนี้กิโลกรัมละ300 บาทไม่อยากทิ้งอันนี้เป็นผักจากโอ้โหเมืองจีนเทือกเขาอะไรมาเลยมีคุณค่ามากเลย
อ่าอ่าอ่า อืม
วิธีการก็คือว่าใช้สาหร่ายด่างทับทิม
อืม
นะครับมันก็จะทำตัวเป็น oxidizing agent
อ่า
แล้วก็ทำลาย Formaldehyde ไปหลังจากนั้นก็ล้างออกไป
อืม
แช่สักประมาณจางด่างพิมจางๆก็พอปฏิกิริยาเกิดขึ้นในเวลา
ครับ
ไม่กี่นาทีก็
ครับ
เสร็จสิ้นหลังจากนั้นก็ล้างออกไป
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเวลาไม่มีนะฮะครับอาจารย์
ตรงนี้ อาจารย์บอกว่าพอสีแดงปุ๊บมันมีสาร Formaldehyde อยู่แล้ว
ครับ ครับมีต้องระวังแล้วครับเราเลือกใช้สีคือสีแดงถ้าเกิดอันนี้ผมทำให้ดูว่า
อ่า ต้องระวัง อืม
ในกรณีที่ไม่มีผมก็สเปรย์เข้าไปเหมือนเดิมขวดเดิม
อืมตัวเดิมนะ
นะฮะ อาจารย์ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรนี่คือปกติ
อ่า
นะครับในตลาดใน
อ่า สรุปแล้ว
ธรรมชาติจะเป็นผักแบบนี้นะครับ
อันที่สองทานได้
ทานได้ครับทานได้เลย
ไอตัวแดงโน่นไม่ได้
นะครับ ไม่ได้
อย่าไปแตะต้องนะ
ครับ
โยนทิ้งเลย
รูปแบบในอีกรูปแบบหนึ่งจะอยู่ในลักษณะที่เป็นแถบทดสอบผู้บริโภคสามารถที่จะใช้ได้
อืม ครับครับครับ
ง่ายมากเลยนะครับในลักษณะ วันที่2 มีนาคมที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาเนี่ยเราก็จะมีผลิตภัณฑ์แบบนี้จำหน่ายในราคาที่ผู้บริโภคสามารถที่จะใช้ตรวจสอบได้อันนี้ผมขออนุญาตนะครับว่าถ้าเกิดเราซื้อถั่วงอกมานะครับแทนที่จะแช่ซึ่งไม่สะดวกเท่าไหร่เลยนะครับเราใช้ถั่วงอกชื้นอยู่แล้วครับอาจารย์ปรัชญาวิธีการก็คือไม่เป็นไรนะครับบีบมันก็จะมีน้ำออกมานะครับ
อ่า อืม ครับ ครับ ไป อืม
แตะตรงปลายตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่ามันไม่มีสีอะไรพอในกรณีนี้นะครับถ้ามันมี
มันแดงขึ้นมาแล้วมันแดงขึ้นมา
อาจารย์ก็จะเห็นว่ามันมีสีแดงขึ้นมานะครับ ผ
ถามนิดหนึ่งถามนิดหนึ่งนะ
ม นะครับในตรงนี้ก็จะเห็น
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือไม่นะครับ
เห็นนี่ชัดชัดชัด
นะฮะว่า
อ่าสีแดงนะ
นะครับ
สีแดงนะมัน
ก็จะเห็นว่ามีสีแดงเกิดขึ้นมา
อ่า
นะครับ
สีชมพูนะ
สีชมพู
นะครับ
ก็อยู่ในระยะประมาณ ต้องระวังละ
อืม
นะครับ
เพราะว่าไอ้สีแดงเข้มๆนะมันมากใช่ไหม
สีแดงเข้มๆก็อยู่ในลักษณะของเป็นพัน ppm
พัน ppm นะ
นะครับสีชมพูก็อาจจะอยู่ในเลเวลในระดับประมาณใกล้ๆกับ
ครับ
2,500 ในระดับลักษณะแบบนี้
ถามนิดหนึ่งถามนิดหนึ่งอาจารย์เคยไปทดลองไหมว่าขนาดที่แม่ค้าเขาขายอะนะ
ครับ
เราก็เป็นขออนุญาตหน่อยนะซื้อไอ้ถั่วงอกสักกิโลหนึ่งอาจารย์ก็ให้ไปจิ้มพอสีแดงปุ๊บ เราก็บอก เอ๊ะเราสมมติเราไม่ซื้อนะ เราไม่ซื้อเพราะเรารู้ไงใช่ไหม
ครับ
ถามว่าอาจารย์เคยไปแล้ว อย่างนี้เคยทำไหมล่ะ
สักครู่นะอาจารย์จะเห็นว่าอันนี้จะเป็นสีเมื่อเราทิ้งไว้สัก
อ่า
5 นาทีเนี่ย
เอาเราเริ่มแล้วเริ่มมีสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าอ่า
2-3 นาทีมันจะเห็นเป็นสีชมพูแล้ว นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดูลำบากนิดหน่อย
อ่าแต่ว่ามี
ที่ฉันถามว่าในเราไปทำกับตลาดนี้ไหมปรากฏว่ามีคนมาเล่าให้ฟังเราทำแต่อันที่เราชอบก็อันเรื่องที่เราชอบมากเลยก็คือว่าเราได้
อ่า
จ่ายแจกชุดตรวจสอบเนี่ยให้กับผู้บริโภคในระดับหนึ่ง
อ่า
จะทราบไหมครับว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาอุตส่าห์เดินกลับมาหาเรา
อ่า
จนเจอแล้วก็บอกว่าเขาคุณลุงคนนี้ไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดินไปบอกว่าขอทดสอบหน่อยนะ เราเนี่ยได้ยานั้นยาเนี้ยมาจากมหาวิทยาลัยมหิดล
อ่า
แล้วเขาก็เอาหักอย่างที่ผมแสดงให้ดูก็คือ
ครับ
มีถั่วงอกเนี่ยนะฮะก็คุณลุงท่านนั้นก็หยิบถั่วงอกมาแล้วก็หักแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำยาอย่างที่ผมทำ
อ่า
แล้วเขาบอกเห็นชัดเจนมาก
อ่า
แล้วเขาก็เลยอธิบายให้กับคนขายก๋วยเตี๋ยวกรณีนั้นก็บอกว่าเนี่ย
ว่าของคุณ
คุณถ้าเกิดคุณควรจะมีคุณอาจจะทำร้ายผู้บริโภคโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธี ที่เขาควรจะทำก็คือแช่น้ำแช่น้ำด่างทับทิมเจือจางเพื่อให้ทำลายนี้ไปเพราะบางทีเขาไม่ได้ใส่เองแต่เขาไปรับจาก
อืม อืม อ่าอ่า
ผู้ประกอบการคนอื่นมา
อ่าอันนี้ดี
ฮะ ครับครับอันนี้เขาบอกว่าขณะที่เขาจะกินก๋วยเตี๋ยวขณะที่เขาจะกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็หยิบถั่วงอกหยิบมาทดสอบเลย
นะ เออ ครับ เป็นวิธี เป็นวิธีที่ดีเพราะคนที่ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับเขาคงไม่ได้เอาไอ้ฟอร์มาลินไปใส่ถั่วงอกเพราะหนึ่งจากเขาทำก๋วยเตี๋ยวเพื่อจะขายให้เรา
ครับ ใช
แต่เผอิ่ญเขาไปซื้อมาพอไปซื้อมานี่เขาก็ไม่ทราบฉะนั้น คุณลุงที่ว่าเมื่อกี้ดีมาก ควรจะสอนคุณลุงไว้ว่า เมื่อซื้อก๋วยเตี๋ยวมาที่เจอแบบคุณลุงแล้วก็
ครับครับ
ไปล้างซะนะ แล้วก็งานนี้เดียวดิหลังจากล้างเสร็จแล้วก็มาจิ้มดูทีนะ
อ๋อใช่ครับครับครับ
แล้วมันเจ้านี่บอกโอเคกินได้ละ
ครับ
ถ้ายังมีอยู่มากๆอย่ามากินเลยแล้วก็วันหลังสอนแค่ว่าเวลาจะซื้อจากต้นตอมาเนี่ยควรได้ตรวจสอบตั้งแต่ต้นนะ
ครับ ถ้า ใช่ครับผู้บริโภคอาจจะทำแบบนี้ได้เองที่บ้านแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไปไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือร้านค้าเขาทดสอบมาให้เลยเรียบร้อยแล้วก็รับรองเลยว่า
ครับ ครับ
เอาน้ำยานี้ฉีดลงไปพืชผักต้องไม่เป็นสีชมพู
ครับ
ครับและผู้บริโภคก็จะมีความมั่นใจในการบริโภค
ผมติดตาม ตลาดผักใหญ่ของประเทศไทยคือตลาดไทยนะ
ตลาดไทยครับ
ตลาดไทยเนี่ยปรากฏว่าที่ผมติดตามจากข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย เขาจะไป sampling มานะแล้วก็เอามาวิเคราะห์
ครับ
ให้กรมวิชาการเกษตรหรือมหาลัย
ครับ
แล้วว่ามีสารไอยาฆ่าแมลงต่างๆหรือไม่เนี่ยนะเขาก็ตรวจสอบดู
ครับ
แล้วถ้าหากว่ามีเนี่ยเขาก็จะบอกให้ บอกว่าร้านค้าของคุณเนี่ยนะต่อไปเนี่ยร้านที่มาส่งคุณนะ
ครับ
ห้ามมาส่ง จนฝ่าจะพิสูจน์ได้ว่า มันบริสุทธิ์ทีนี้เป็นการอย่างนี้ก็ดีก็คือว่าร่วมมือกับตลาดเขาสิ
ครับครับ
ตลาดไทยหรือตลาดไหนก็ตาม
ครับ
นะครับว่าก่อนที่จะเอาผักเข้ามาในขายในตลาดคุณเนี่ย ขอให้คุณนี่ตรวจสอบพวกนี้มา
ครับ
แล้วคุณก็สามารถประกาศได้ว่าผักหรือผลไม้ที่นำมาเนี่ย
อืม
ปลอดภัยจากสารพิษทั้งนี้มันก็ เรา happy
ผู้บริโภคก็จะมีความมั่นใจในการบริโภคผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
เออครับครับครับ ทีนี้เครื่องไม้เครื่องมือของอาจารย์เนี่ยมีประโยชน์แล้วล่ะ
ครับอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์เป็นหลายแสนหรือหลายล้านบาท
ครับ
นะครับอันที่เรา ทำต่อไปนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่า พวกนี้เป็นสิ่งที่สีค่อนข้างอ่อน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของเครื่องดื่มหรือลักษณะของการหมักดองแล้วก็หรือว่าสารที่มันมีสีเพราะฉะนั้นสีแดงหรือสีชมพูเนี่ยจะเห็นไม่ชัด
ครับ
เราทำมากกว่านั้นอีกครับ
ครับ
เราใส่เทคโนโลยีเข้าไปอีกเราใส่เทคโนโลยีไปก็คือว่านอกจากการเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยมันยังเรืองแสงได้การเรืองแสงหมายความว่าเมื่อเราให้ความให้แสงเข้าไปที่สีหนึ่งมันจะเรืองแสงออกมาอีกสีหนึ่งที่เราสามารถจะดูได้ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือว่าที่มันเป็นสีชมพูเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรากรณี มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ไม่แพงเลยเป็นหลัก
อ่าครับ
งบประมาณไม่เกิน 500 บาทนะครับ
อ่า
หน่วยงานเล็กๆก็สามารถจะทำได้อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นหลอด LED สีเขียวแล้วเราก็อยู่ในกล่องสีแดงนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในกล่องสีแดงเนี่ยจะได้เห็นว่าถ้าเกิดอยู่ในกล่องสีแดงปุ๊บเราก็จะไม่เห็นว่ามันมีสีเขียวเลยนะฮะทั้งที่สีเขียวเนี่ยมันเข้มมากนะครับก็คือใช้สีแดงกรองออกไป
ครับ อ่า อ่า
ในหลอดนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นสีชมพูอย่างชัดเจนเมื่ออยู่ในสภาวะที่เราใส่แสงสีเขียวเข้าไป นะครับ แบบนี้ง่ายมากเลยนะครับ ก็จะเห็นการเรืองแสงในหลอดทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชม
อ่า
นะครับอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดมากแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในที่มันมี
ถ้าผมมองตัวนี้ผมเห็น
อาจารย์ถ้าเกิดมองมาทางนี้ก็ยังพอเห็น
แต่เห็นเรื่องแสงนะแต่เรืองแสงที่ผมเห็นเป็นเรืองแสงสีชมพูนะเห็นไหม
นะครับ ครับในห้องส่งก็จะเห็นชัดเจน ครับครับก็ออกจากเป็นสีส้มๆแต่ว่าเราจะดูยากเพราะมันอยู่ในกล่องสีแดง
อืม ทั้งที่ไอ้สีมันออกเป็นสีเขียวแต่ยิงไปแล้วออกเป็นสีแดง
ใช่ครับใช่ครับ เป็นสีแดง
แสดงว่าไอ้สารสีแดงที่เป็นสารเป็นพิษที่ Formaldehyde
ถูกต้องครับ
โผล่ขึ้นมาแล้ว
ถูกต้อง
โอ้นี่เราก็ตรวจสอบได้
นะครับ ในลักษณะแบบนี้
อืม
บนจอคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นว่ามันจะมีการเรืองแสง
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นการเรืองแสงเพราะว่ามันจะเป็นไอ้นี่น้ำแดงหมดเลย ที่เราเติม Formaldehyde เข้าไปเป็นการทดสอบในห้องปฏิบัติการ เราไม่เห็นสีแต่ว่าตัวที่มี Formaldehyde เมื่อทำปฏิกิริยากับสารที่เราออกแบบไว้เนี่ยมันจะมีการทั้งเปลี่ยนสีและเรืองแสง
อ่า ครับ
สีไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรเราเรืองแสงเราใช้แสงสีเขียวแล้วก็ตัดออกด้วยการกรองด้วยสีแดงออกไปอันนี้จะมีประโยชน์มาก
อ่า ที่อาจารย์พูดหมายความว่าเครื่องดื่ม
ที่มีสี
ถ้าจะ ที่มีสีแต่เครื่องดื่มที่จะเป็นพวกน้ำคั้น
ครับ
นะครับอะไรต่างๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ส้มก็น้ำส้มอะไรก็ต่างๆได้แต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่าไอ้ส้มที่ว่าที่เนี่ยนะ มันมีสารพวก Formaldehyde หรือไม่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะ
เพราะว่ามัน
อืม
ในกรณีนี้ข้อดีก็คือว่าไม่ต้องเตรียมตัวอย่างเลย
อืม
ไม่ต้องเตรียมตัวอย่างบี้เอาน้ำออกมาแล้วก็แทบจะตรวจสอบได้เลย นะครับ
ทีนี้อย่างน้ำส้มนะ เราคุยกันว่าอย่างน้ำส้มเนี่ยมันมีเปลือกใช่ไหม
ครับ
พอมีเปลือกนี่ไอ้ Formaldehyde เนี่ยจะเอาไป ทำให้มันไม่เน่าเนี่ย มันผลไม้มันบางอย่างคงไม่ต้องทำให้เน่ามั้ง
คงในกรณีนั้นคงไม่เป็นไร
คงจะเคลือบไอ้พวกแว็กซ์ซึ่งเขาก็มีกระบวนการครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะอันนั้นได้นะ
ถูกต้องครับเขาก็สเปรย์แว็กซ์ไปแล้วมันก็
แต่มองเห็นแล้วว่าไอ้ผักนี่แหละ
ครับ ครับ
ชัด ปลาชัด
สะดวกครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงเห็นผลทันที
นะ อ่า อ่า
ทำได้โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์
แต่ไอ้ผลไม้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไอ้สารพิษ
อาจจะเป็นลักษณะที่เป็นน้ำหรือลักษณะบางทีอันที่เช่นการหมักต่างๆเนี่ย
อ่าอ่า อืม
มีกระบวนการทาง ช่วงที่มันมีการดองต่างๆเนี่ยบางส่วนมันก็จะผลิตขึ้นมาเช่นเดียวกันเช่นเบียร์เป็นต้น
อ่าหมัก หมักพวกดองอะนะพวกผักดองอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ผักมันอาจจะโดนแช่มาตั้งเมื่อก่อนแล้ว
นะครับ อ๋อครับครับครับ
มันยังละลายไอ้พวก Formaldehyde ออกอยู่นะ
ครับ
ตรงนี้หมายว่าเอาละทั้งผักสด และหมักผักหมักดอง
อาหารทะเลก็จะเยอะเช่นการออกไปทะเลไกลๆกว่าจะกลับมาถ้ามันสลายตัวสารนี้สลายตัวง่ายครับ
ครับ
โดนน้ำโดนอุณหภูมิความร้อนสูงก็สลายตัวแต่มันไม่หมด
ครับ
ถ้าเกิดกว่ามันจะเข้ามาอีก2เดือนก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดวันนั้นเรือเข้ามาเร็วก็อาจจะเป็นไปได้
แหมยังว่านะครับตรงนี้อาจารย์พูดมาตรงนี้ผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะเพราะว่าไปเก็บมาไกลๆเนี่ย3
ครับ
เดือน2 เดือน แล้วเข้าฝั่งทีเนี่ย
ครับ
ไอสารพวกนี้มันคงเตรียมกันแล้วมั้งเนี่ย
ถ้ามันสลายตัวก็โอเคแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรกับผู้บริโภคแต่ที่ดีก็คือก่อนที่จะมาถึงมือผู้บริโภคก็ ตรวจสอบซะก่อนตรวจสอบง่ายครับ
แบบ
ครับพอถ้าเกิดทุกอย่างผ่านนะครับมีระดับปริมาณที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นสีชมพูในสารละลายหรือในแถบทดสอบก็สามารถที่จะ
ครับ
ส่งต่อให้ผู้บริโภคหรือผู้ค้าในลำดับถัดไปได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือเราคิดว่าปัญหามันจะมีปัญหามากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ
มา
เราก็เลยคิดว่ามันจะต้องมีวิธีที่สะดวกแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับและเห็นผลได้อย่างชัดเจน
ครับ ครับ
ครับคนก็จะนำไปใช้ได้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยที่เป็นเมืองที่ประเทศที่เป็นครัวของโลกนะครับผลิตอะไรต่างๆพวกนี้เยอะมากเลยที่เป็นอาหาร ครับ
ครับไอ้ของเราประเทศไทยเราเนี่ย งานการเกษตรอย่างที่ว่าแหละ เดี๋ยวนี้ไก่เราก็ถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ออกไปขายต่างประเทศนะครับมีชื่อมีเสียงอยู่ปริมาณมาก
ใช่ครับ
นะครับไก่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเห็นชัดชัดนะคือไก่มันจะตายมันจะบูดมันจะเน่า
ครับ
สาร Formaldehyde ฟอรินราดเข้าไปหรือแช่เข้าไป
ครับ
อีกประเภทหนึ่งกุ้ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งกุ้งออกมีชื่อเสียงในโลกเลยแหละนะ
ใช่ครับ ครับ
นำเงินเข้ามามากไอ้กุ้งเนี่ยก็เป็นสัตว์น้ำที่แปลกพอมันเน่ามันเน่าง่ายเน่าง่ายมากนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็คล้ายๆว่า มันเป็นตัวล่อที่อยากจะให้คนใช้ Formaldehyde มาก อาหารทะเล ก็ถือว่ามีราคาแพงนะ
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ไปจับปลา ในไกลๆด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะอ่าวไทยหรอกบางทีเราก็ไปจับว่าที่ประเทศอื่นๆพอจะเดินทางเข้ามาถึง
ในมหาสมุทรอินเดียอะไรต่างๆครับ
ฝั่งไทยเราก็2 เดือนที่ว่าเนี่ยนะ มีทั้งน้ำแข็งแช่มาแล้วบางทีเราก็คาดว่าน่าจะมีไอสาร Formaldehyde นี่เราคาดคะเนนะ
ครับ
แต่จริงไม่จริงอาจารย์อยู่ด้านนี้ก็อาจารย์ก็ทราบแต่ว่าจากประสบการณ์ทางผมมองคล้ายๆว่าเดินทางไกลๆแบบเนี้ย
ครับ
ทำยังไงที่ไม่ให้นำเนี่ยมนุษย์เราก็พยายาม
เป็นสิ่งที่ท้าทายครับ
แต่ว่าถ้าไอ้สิ่งเหล่านี้มันล้วนจะเป็นอันตรายทั้งสิ้นใช่ไหม
ครับ ครับก็ต้องใช้ให้ถูกแล้วก็แต่ที่ดีก็คือต้องมีวิธีการตรวจสอบ
ครับ ครับ
แล้วก็ควบเป็นการควบคุมคุณภาพไปในตัว
ครับ
นะครับอย่างที่ผมเรียนในช่วงต้นว่าวิธีการนี้เนี่ย น่าจะเป็นวิธีการทางเลือกอีกแบบหนึ่งหรือเอามาใช้แทนที่วิธีการที่มีใช้มาประมาณ40ปีแล้ว นะครับ
ครับ
แทบจะก่อนผมเกิดซะด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ เอ๊ะ40 ปีเนี่ย ผมก็ยังไม่ทราบแน่นอนว่าเมื่อมันยังไม่ใช่ตัวนี้ตรวจสอบนะในสมัยก่อนเราตอนไหนตรวจสอบหรือไม่ได้ตรวจสอบ
สมัยก่อนโดยปกติเนี่ยมันจะมีสารที่ชื่อว่าเพอร์เพลนะครับอาจารย์ก็คือมันจะเปลี่ยนสีจากสีอาจจะเป็นเหลืองอ่อนๆกลายเป็นสีน้ำเงินหรือม่วงแต่ปัญหาของมันก็คือว่า
อ่า
สารตัวอย่างที่ใช้ทดสอบเนี่ยจะต้องมีความเป็นด่างประมาณ pH ประมาณ 12ถึง13 ซึ่งปกติของที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ย pH มันเป็นกลางมันเป็นประมาณ 7 หรือมันจะเป็น
เป็นกลางประมาณ 6 7 8
กรดนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่ปัญหาต่อไปก็คือว่ามันปฏิกิริยามันเกิดขึ้นค่อนข้างจะช้านะครับแล้วก็ไม่มีเรียกว่าไม่มี
ครับ ครับ
ความจำเพาะในกรณี ของเราเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาได้กับ Formaldehyde ด้วยความรวดเร็ว
ครับ
ตัวมีคาร์บอน1ตัวแต่เมื่อมี2ตัวเรียกว่าอะเซตัลดีไฮด์หรือตัวอื่นๆเนี่ยที่อาจจะมีอยู่ในธรรม
อืม
เติมเข้าไปในตัวอื่นด้วยในการปรุงสีปรุงกลิ่นเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ทำปฏิกิริยาหรือทำปฏิกิริยาช้ามาก
อืม
นะครับอันนี้คือข้อดีของมัน
แต่หมายความอาจารย์จะพูดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวทดสอบได้รวดเร็ว
ได้รวดเร็วและมีความจำเพาะสูง
แล้วก็แม่นยำ แม่นยำเพราะว่าไอ้สาร
ครับแล้วก็
Formaldehyde ตัวคาร์บอนเนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้นี่มันจับได้ แต่ว่าไอ้ของเก่าเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
pH มัน12 13
มันก็เลยทำปฏิกิริยากับทุกๆตัวเลยที่มีเคมีคล้ายๆกันครับ
อ่า ก็มีคล้ายๆกันนะเพราะว่าความจริงไอ้พืชผักทั่วๆไปpH มันโดยมากกับมันก็ไม่สูงหรอก
ก็6 7 8 ประมาณนี้ไม่เกินครับ
6 5 6 7 8 พวกเนี้ยนะแต่อันนั้นมัน13เนี่ยไฟจะ
ครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการทำอะไรกับสารตัวอย่างที่มันจะมาทดสอบด้วยเช่นเดียวกัน
มาเปลี่ยนแปลง ก็หนึ่งทำช้า
ช้าครับและปัญหาของมันก็คือว่า
เออ
วิธีการที่ผมเรียนอาจารย์ว่าใช้ประมาณสัก40 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะวัด Formaldehyde เนี่ยในช่วงในหลักหน่วยถึงหลักสิบส่วนในล้านส่วน
อืม
ซึ่งระดับเนี้ยมันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นประโยชน์มันก็เลยจำกัด
ครับ
วิธีการจะใช้ได้ก็คือผู้บริโภคหรือผู้ทดสอบจะต้อง ทำการเจือจางร้อยเท่าพันเท่าซึ่งมันไม่มีความสะดวกเลย
ครับ
นะครับไม่สะดวกทำในภาคสนามลำบาก
ไม่ ครับไม่สะดวกนะปฏิกิริยาก็ช้านะช้าช้ากว่าไม่สะดวก
ครับ ไม่มีความจำเพาะ
ไม่จำเพาะ
ครับ ครับ
แน่นอนหรือไม่แน่นอนไม่มั่นใจครับ
ครับ เหตุผลก็คือว่า ในช่วง 30-40 ปีโดยเฉพาะยิ่ง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ความรู้แล้วก็ความก้าวหน้าแล้วก็วิทยาการทางวิทยาศาสตร์และเคมีเนี่ยมันมีมากกว่าในช่วงที่ 30-40 ปีที่แล้วเยอะเลย
ครับ
นะครับทำให้เราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็สังเคราะห์แล้วก็ทดสอบ สารเนี่ยนะฮะที่นำมาใช้ในจุดประสงค์ต่างๆกัน
ครับ ครับ
เราไม่ได้ทำแค่ Formaldehyde
ครับ
เรามีทั้งการตรวจสอบโลหะหนักและสารที่เป็นพิษอื่นๆด้วยวิธีที่หลากหลาย
ครับ อีกมากมายเลยนะ
นะครับอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสารที่ปนเปื้อนในน้ำเราทำให้อยู่ใน
ครับครับ ครับ สาร
รูปแบบที่ใช้ง่าย
ยาฆ่าแมลงโลหะหนัก่
โลหะหนัก ตางๆ
ที่เป็นพิษ Formaldehyde ที่ปะปนมานี่ไอ้ตัวนี้
ครับ
Formaldehyde เป็นเพราะ
สิ่งที่ยากสุดคือ Formaldehyde จริงๆ
ฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ
ครับครับเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่งครับอาจารย์ครับอาจารย์
ครับเอาละครับมาถึงตัวนี้ก็ถือว่าอาจารย์ได้พัฒนาขึ้นมาจาก 40 ปีที่แล้ว Formaldehyde นะ ทีนี้ อาจารย์มีโปรแกรม ว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
จะขยายผลการวัดนะครับโดยใช้ น้ำยาสีต่างๆที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
นี่เป็นโปรแกรมที่อาจารย์จะวางไว้อย่างไรนะครับช่วยอธิบายด้วยว่า
ครับคือ ด้วยความสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็คิดว่าเราสามารถจะใช้ความรู้ความชำนาญทางวิทยาศาสตร์เคมีต่างๆเนี่ยเอามาใช้แก้ไขปัญหาให้กับประเทศ
ครับ
นะครับอย่างเช่นการปนเปื้อนของสารประกอบ Formaldehyde ฟอร์มาลีนที่เป็นพิษในอาหารต่างๆโจทย์ของเราก็คือว่าต้องใช้ง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่สลับซับซ้อนอะไรดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เราอยากที่จะ ใช้ในลักษณะของแผ่นทดสอบที่ให้การเปลี่ยนสีอย่างชัดเจนเราเลือกใช้สีแดงนะครับเป็นสีโทนแดง หมายถึงว่ายิ่งแดงก็ยิ่งอันตรายใช้สะดวกครับหรือว่าในลักษณะที่เป็นสารละลายนะครับใส่ตัวอย่างเข้าไปเลยแต่จะไม่สะดวกนักในกรณีของผู้บริโภคแต่การสเปรย์ลงไปนะครับกับตัวอย่างจริงๆแบบนี้เลยสะดวกมากครับอาจารย์
ครับ
ครับเห็นสีทันทีแล้วก็ล้างออกเมื่อไม่ต้องการ
ครับสเปรย์พุทเข้าไปนะ
ครับครับครับใช้สะดวกครับของพวกนี้และของพวกนี้เราก็ทดสอบว่า
อ่า
มันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะครับใช้เสร็จจะสเปรย์เองใช้ง่ายไหมครับ
ใช่ ได้
ใช้ง่ายนะครับ
สีออกเลย
ครับเพียงแต่ว่าต้องอย่าให้เด็กเล่นเท่านั้นเองนะครับ นะครับ แค่นี้เอง
ครับ
นะครับแล้วก็
น้ำยา Formaldehyde เนี่ยเวลา มาถูกตัวขนาดนี้มันจะ
น้อยๆไม่เป็นไรครับอาจารย์น้อยๆน้อยๆไม่เป็นไร
นะครับ ไอ้ตัวทดสอบนี่ที่
ก็
ppm ประมาณ
โอ้พวกนี้นี่เราก็ปรับสูตรให้เหมาะสม
ครับ
ในกรณีที่เกิดจะใช้สเปรย์ทดสอบ
ครับ
มันก็ต้องมีความเหมาะสมเมื่อเราต้องการเอามาใช้ ในลักษณะแผ่นแต่สิ่งที่ยากก็คือว่าเราที่เราทำก็คือว่ามันก็จะลอกเลียนแบบยากเพราะว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะเอาหาว่าสารพวกนี้คืออะไรมันก็จะสลายตัวทันที
มาครับครับ
นะครับแต่ตัวพวกนี้มันจะมีความคงตัวดีพอสมควรครับอาจารย์
แล้วครับที่อาจารย์ก็ช่วยอธิบายว่าอาจารย์เป็นชุดๆเนี่ยนะชุดตรวจสอบ Formaldehyde ในอาหาร
ครับครับครับ ครับ
โดยใช้การเปลี่ยนแปลงสีและการเรืองแสง
ครับ
นะครับผู้ดำเนินรายการก็คือชื่ออาจารย์เองนะตอนนี้ถ้าหากว่าประชาชนสนใจ
ครับ ครับ
นะครับหรือร้านค้า จำหน่ายผักผลไม้สนใจหรืออาหารทะเลสนใจต่างๆเนี่ยจะติดต่อมายังมหาลัยมหิดลได้อย่างไรครับ
ครับครับครับใน กลุ่มวิจัยของเรานะครับอยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับติดต่อมาที่คณะวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับแล้วก็เราจะวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่อาจจะอยู่ในรูปแบบของการ
ครับ ครับ
ชุดการแถบทดสอบที่ผู้บริโภครวมทั้งคนที่จะมาเกี่ยวกับการควบคุมผู้จำหน่ายหรือว่าผู้ผลิตต่างๆเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้ในวันที่
ครับ ครับ
2 มีนาคมเป็นงานวันพระราชทานนามมหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายานครปฐม
ครับ ครับ มีวันเดียวหรือหลายวันครับ
เข้าใจว่าวันนั้นคงจะมีงานวันเดียว
ครับ
นะครับเราจะแสดง
ถ้าสนใจจะไปที่ไหนคณะ
ที่ อยู่ที่ตึกการเรียนรู้เลยฮะอยู่กลางมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาเลยครับเราจะไปวางจำหน่ายลักษณะที่เป็นผลิตภัณฑ์ครั้งแรกเลยนะครับถ้าเกิดมีการ
ให้สอบถามดู
สอบถามได้เลยครับ
ให้ถามดูว่าขอ ซื้อ ชุดตรวจสอบ Formaldehyde ในอาหารที่อาจารย์คณะภาควิชาเคมี
ครับเข้าใจคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเลยครับ
มหาลัยมหิดล คณะวิจัยนะ นะครับ
ใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็ถ้ามีการใช้กว้างขวางผมเชื่อว่าคุณภาพของอาหารแล้วก็
นะครับครับ
คุณภาพชีวิตของคนไทยรวมทั้งคนที่ต้องบริโภคทุกคนเนี่ยก็จะ มีคุณภาพที่ดีขึ้นครับอาจารย์ปรัชญาครับ
เอาละครับเอาละครับเอาครับวันนี้ได้รับความรู้มากเลยนะครับเพื่อสุขภาพอนามัยของพวกเราอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.พลังพลคงเสรีได้นำเอาเรื่อง ชุดตรวจสอบ Formaldehyde ในอาหารซึ่งไอ้พวกนี้เป็นอันตรายของเราเนี่ยนะครับมาให้ท่านได้ใช้ได้รู้จักดังนั้นเมื่อท่านสนใจไปวันที่2 มีนา
ครับ
ที่มหาลัยมหิดล
ศาลายา
ศาลายา